ทั้งหมดทั้งมวลโดยรวมทุกคนอยากให้ปล่อยหมดเลย เพื่อที่จะได้สร้างทีมใหม่นะคะ แต่มากที่สุดก็คือซานโชที่
ใช่
แฟนๆก็นั่นแหละทำตัวเองด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งคือเพราะว่า ไปแบบ
ตัวเองล้วน ๆ แหละ เออ
เออ <chuckles> แต่อย่างแรชฟอร์ดนี่ก็คือแบบ เออ ก็คือเป็นเด็กใน Academy มาก่อน ก็จะมีแฟนๆก็ค่อนข้างรักอยู่พอสมควรนะคะ อย่างอันโตนี่ก็ไม่ได้พูดอะไรให้ร้ายสโมสร ก็อาจจะแบบเออเล่นไม่ออกตอนอยู่กับเราเ
อืม
ใช่ เพราะว่ามันต้องบอกว่า
ท่านั้น
สอง คนน่ะ มันคือจุดที่มันกั้นไม่ให้กลับมาอยู่แล้ว มันคือค่าเหนื่อยเนาะ มันเรารับกลับเข้า
อืม
ใช่
มาไม่ได้นะครับนะ ที่เซอร์จิมเคยให้สัมภาษณ์เรื่องของค่าเหนื่อยสูงขึ้นถึง
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ถูก
ล้านปอนด์เนี่ยนะ มันสูงมาก มันต้องลดเลย เพราะฉะนั้นในตัวที่เป็นตัวค่าเหนื่อยสูงยังไงก็ต้องมองเลยว่าผู้บริหารไม่น่าจะเอากลับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะ
อืม
อาจจะยอมขายยอมขาย
ปล่อยเพิ่มด้วย นะ
อืม
ขาดทุนอยู่แล้ว แต่ว่าแบบไม่ต้องแบกรับค่าเหนื่อยที่ต้องแบก
ใช่จะปล่อยเพิ่ม
แบกรับต่ออะไรอย่างเงี้ย
เพราะเพราะถ้าใครเคยดู เอ่อ
Cut loss Cut loss
เรียกว่าอะไร เป็น เป็นกราฟอะนะครับ เป็นกราฟ เป็นแบบ พาย ไม่ใช่ พายชาร์ต มันเป็นกราฟแท่งอะนะ กราฟแท่งของแมนยูเนี่ย เอ่อ เรื่องนโย เรื่องนโยบายการเงินเนี่ย คุณจะเห็นว่าตัวค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นเนี่ยนะครับ มาเขาต้องลดทั้งเรื่องของค่าใช้จ่าย fix หรือว่าค่าใช้จ่ายต้นทุนการทำงานนะของพนักงาน แล้วก็ต้องไปลดเรื่องของค่าเหนื่อยด้วยนะครับ ในส่วนของค่าเหนื่อยที่มันสูงมากๆเนี่ย นักเตะกลุ่มนี้ยังไงก็น่าจะไม่มีทางเจรจาที่จะเอากลับอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามาหรือว่าเชลซีไม่เอาจริงๆนะครับ ก็ต้องพิจารณาการปล่อยออกต่อไปอีกนะครับ คือได้ค่าชดเชยมาฟรีๆ อ่า สมมติ สิบ ล้านปอนด์อย่างเงี้ย แต่มันก็ต้องหาทางการปล่อยออกอยู่ดีนะครับ จะไป คุณจะไปยืมที่ไหน คุณจะปล่อยไปที่ไหน มันเขาไม่น่าจะเก็บไว้อยู่แล้ว ไม่น่าจะได้กลับมา แต่ส่วนของแอนโทนีเนี่ย มันเป็นเรื่องของต้นทุนทางบัญชีมากกว่า ที่อาจจะยังมี มี มีหนี้ที่ยัง หนี้ค่าตัวที่ยังค้างอยู่นะครับนะ อาจจะต้องปล่อยให้ได้ปริมาณที่ค่อนข้างแพง หรือราคาสูงนะครับ ถึงจะไม่ติดลบทางบัญชี ซึ่งอันเนี้ยผมก็แอบกังวลเหมือนที่อาร์บอกแหละว่าเออแบบ เอ๊ะ เบติสมันจะกล้าจ่ายเหรอ คือยืมไปเพื่อกู้ฟอร์มอะได้ แต่แบบจะจ่ายค่าตัวแอนโทนีไหวเหรอ อะไรเงี้ย ค่าตัวค่าเหนื่อยนะ แอนโทนีก็ สองแสน กว่านะ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด